เข้าสู่โหมดล่ามแปลภาษาไทยเป็นภาษาจีน
ได้เลย เริ่มกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาบรรยายในหัวข้อเรื่องเทคโนโลยีกับอนาคตของการศึกษา
您好，今天我很高兴就技术与教育的未来进行演讲。
หัวข้อแรกที่ผมจะพูดในวันนี้คือเรื่องของปัญญาประดิษฐ์และความสามารถในงานด้านต่างๆ
我今天要谈论的第一个主题是人工智能及其功能。
หัวข้อที่ 2 ผมจะพูดถึงสถานการณ์ของการศึกษาในปัจจุบัน และสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปจากผลของปัญญาประดิษฐ์
在第二部分中，我将讨论当前的教育状况以及人工智能带来的变化。
และหัวข้อสุดท้ายผมจะพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวของอาจารย์และมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น
最后，我将谈论教师和大学的准备工作，以为即将到来的变化做准。
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวของพวกเราอีกต่อไป
所有这些都表明这些变化不再离我们很遥远。